เอางั้นไปเลยนะเวลามีน้อย
ไปเลยจ้า
อ่ะพี่ไบร์ทจ๋า
เก็บไว้ก่อน
กับ
ครับ
เนาะ ไปเลยจ้า
อ๋อ
อ่ะรู้เลยเนาะ
กับภาพที่ออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันทางโซเชียลกับเนเน่ยังไงครับพี่ไบร์ท
ครับก็ ล่าสุดผมมีไปเล่นเป็นเหมือนคอนเสิร์ตครับที่ญี่ปุ่นครับแล้ว ก็เลยชวนเขาไปให้กำลังใจครับแล้วก็เลยได้มีโอกาสได้ไปเดินเที่ยวกันในเมืองครับแล้วก็ตามภาพที่เห็นครับ
กับความสัมพันธ์กับเนเน่ยังไงพี่ไบร์ท
ครับ จริงๆเราคบกันมาสักพักหนึ่งแล้วครับ
อืม
แล้วก็จริงๆเราใช้ชีวิตปกติโดยตลอดเลยครับอย่างที่เห็นก็คือ ผมอยู่แถวบ้านผมกินข้าวกันผมทำอะไรทุกอย่างแต่ว่าเราหาจังหวะ ดีๆที่จะบอกทุกคนอยู่แล้วก็พอมันมีภาพที่เห็นเกิดขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค
อ่า
ผมก็อยากให้ทุกคนได้รู้เรื่องความสัมพันธ์ของเราและอยากให้เกียรติกับทุกๆคนแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นความสัมพันธ์ของเราอย่างชัดเจนว่าผมกับนี่ตอนนี้เราคบกันอยู่
พอเปิดวาร์ปอย่างนั้นตกใจไหม
จุดเริ่มต้นมันคือยังไง
หลังจากเห็นภาพออกมา
อะไรนะครับ
ถูกเปิดวาร์ปแบบนั้นตกใจไหมเห็นภาพออกมา
ไม่ครับจริงๆแล้ว เราไม่ได้เขาเรียกอะไรครับเราใช้ชีวิตกันปกติมากครับคือ ถ้าผมอยากจะปิดหรืออยากจะอะไรจริงผมคงไม่ไปเดินชิบูย่าเปิดหน้าคนเป็นหมื่นๆคนหรือแบบไปเดินสวนสัตว์ที่เกาหลีกันเจอคนเป็นพันๆคนอะไรเงี้ย
เอ อ
ผมแค่ เรียกว่าไงอ่ะ ผมอยากใช้ชีวิตของเราอยากให้ความรักของเราเป็นความรักที่ธรรมดาแล้วก็ปกติที่สุด
มันเหมือนช่วงเวลาที่เหมาะสมเหรอครับ
กับความ
อะไรนะครับ
มันเป็นอะไรที่เหมาะสม
มันเหมือนช่วงเวลาที่เหมาะสมใช่ไหมครับ
ใช่
พอดีที่เราต้องการ
ครับเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกอะไรครับ เหมือนก็วันนี้เป็นวันที่ทุกคนได้รู้พร้อมๆกัน
อ่า
ละกันอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่แสดงความยินดีกับพวกเรา
กับจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์แหละพี่ไบร์ทเริ่มจากจุดไหนอะไรยังไงมาถึงวัน
ครับ
ไปโดนเขาตกได้ยัง
ตอนนี้
เรา
ไปคลิกกันได้ยังไง
ไงครับ
จริงๆเราเป็นเพื่อนกันมานานมากเลยครับผมรู้จักกับจริงๆผมเห็นเขาตั้งแต่ยังไม่เคยเจอเขาเลยครับเน่ๆเขา
อ่า
ก็อยู่ในวงการมานานแล้วเนาะเราก็เห็นเขาเราก็รู้สึกชื่นชมเขาแล้วก็มีโอกาส ได้มาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนที่ถ่ายTogether the Series ซีซั่นแรกครับแล้วก็เป็นเพื่อนกันมาตลอดครับรู้จักนิสัยใจคอกันดีส่วน เขาเรียกอะไรอ่ะมาคุยกันมากขึ้นจริงๆก็คือปีที่แล้วที่เน่กลับมาอยู่ที่ไทยมากขึ้นเลยครับแล้วก็
เริ่มก้าวข้าม friend zone ตอนปีที่แล้ว
อะไรอย่างนั้น
อ่า
ประทับใจอะไรเขาอะถึงแบบอยากจะข้าม stage
ทุกอย่างเลยครับ
ว้าว
ผม
เออ ทุกอย่างคือ
ไม่เคย ไม่มีความสุขสักวันเลยครับที่อยู่ด้วยกันครับแล้วก็ แม้แต่ข้อเสียที่เขาบอกว่าเป็นข้อเสียที่คนอื่นไม่ชอบสำหรับผมมันคือความน่ารักครับหมายถึงว่า
หาข้อเสียเขาไม่เจอเลยใช่ไหม
ผม ไม่เจอครับผม happy มากๆหมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
พี่ส้มเขินทำไมอะ
มัน ไม่รู้สิหรือว่าเราโตขึ้นได้มั้งผมรู้สึกว่ามันคือ เขาเป็นความสบายใจเขาทำให้ผมตื่นออกมาทำงานได้อย่างมีความสุขและทำให้ผมกลับบ้านและหายเหนื่อยทุกวันผมว่านั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนที่รักกัน
จริงๆไปตัว
เขาเป็น safe zone ของเราไหมไบร์ท
สุดๆครับสุดๆครับผม ผมรู้สึกว่านี่คือเพื่อนที่แบบสนิทที่สุดในชีวิตผมและเราสามารถ คุยกันได้ทุกๆเรื่องจริงๆเลย
ระยะเวลาการเข้าข้าม friend zone ประมาณกี่เดือนแล้วหรือไปกี่ปีแล้ว
จริงๆมันไม่ได้มีอะไร obvious ขนาดนั้นเลยครับมันเหมือนมันค่อยเป็นค่อยไปมันเป็นไปตามธรรมชาติมากๆเลยครับคือเรารู้จักกันมานานมากครับเราเป็นเพื่อนกันมาก่อนเพราะฉะนั้นมันเหมือนแบบ พอเรามั่นใจว่าเราสองคนคือคนที่ดีต่อกันจริงๆแล้วความรักครั้งนี้มันคือ ความรักที่เรามั่นใจจริงๆเราก็เลยเหมือนเริ่มออกมาใช้ชีวิตกันตามปกติจริงๆน่าจะมีคน
อ่า
เขาเรียกอะไรครับเหมือนเรา ผมออกมาเล่นฟิตเนสด้วยกันทุกเช้ามาหลายเดือนแล้ว
อืม
<laughs> อะไร
แล้วขอเขาเป็นแฟนหรือยัง
อย่างตอนที่เปิดตัวมาคือมันมีคนยินดีเยอะมากๆแต่ว่าก่อนหน้านี้ไบร์ทเก่งไหมว่าถ้าเปิดตัวมาแล้วมันจะมี feedback มาถึงไบร์ทยังไงอะไรอย่างเงี้ยถึงเนเน่ยังไง
ผมเชื่อว่า เขาเรียกว่าอะไรเหมือนทุกเรื่องมีสองด้านครับ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เราเลือกแล้วมันคือสิ่งที่เรามั่นใจแล้วอะไรครับผมเข้าใจทุกๆอย่างที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ผมก็ยินดีกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตผม แล้วก็พร้อมที่จะ ทำผลงานดีๆต่อไปครับ
อีกทีขอย้อนกลับอีกทีหนึ่งเราขอเขาเป็นแฟนหรือยัง
กลัวไหมว่าแฟนคลับจะ
อะไรนะครับ
เราขอเขาเป็นแฟนหรือยัง
ขอเขาเป็นแฟน
ขอแล้วครับขอแล้วครับ
ขอแล้วเออจะใช้คำว่าแฟนได้แล้ว
ว้า
ได้ครับ
แล้วไบร์ทรู้ไหมว่านี่คือไบร์ทเป็นพระเอกคนแรกที่ออกมาประกาศทางโซเชียลว่า
ครับ
อ่า
กำลังศึกษาดูใจ
ขอบคุณครับ
ผม คือ จริงๆผมอยากให้ทุกคนรู้จักปากผม
อ่า
เออ
แล้วทุกคนรู้จักปากผมผมอยากเป็นคนพูดเองแต่ว่า พอมันมีแบบนี้เกิดขึ้นผมก็เลยรู้สึกว่า เราต้องให้เกียรติทุกๆคนทั้งตัวเน่เองแล้วก็ทั้งแฟนคลับแล้วก็ทุกคนที่แบบมีความสงสัยในเรื่องนี้ผมอยากให้ทุกคนได้รู้พร้อมกันผมรู้สึกว่าได้ยินจากปากผมดีกว่าที่จะได้ยินจากแบบเห็นจากรูปคนอื่นหรือว่าแบบต้อง ให้เป็นแบบมีเหตุการณ์อื่นมาเพื่อให้ผมต้องออกมาพูดอะไรเงี้ยครับ
เหมือนการประกาศของต้นสังกัดเนี่ยมีความกังวลเรื่องกระแสของแฟนคลับพอสมควรเหมือนกันถ้าดูจากเนื้อหาที่ประกาศออกมา
ครับ ครับ ผมรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรครับเราแคร์ ผมแคร์แล้วผมก็เป็นห่วงแล้วผมก็อยากให้ทุกคนมีความสุขคือผมมาทำงานตรงนี้ครับผมสาบานเลยว่า ผมมาเพื่อ spread love and positivity เท่านั้นครับ
อ่า
ผม อยากให้ทุกคนมีความสุขผมอยากให้ทุกคนที่เห็นผลงานของเราแบบได้ยิ้มผมไม่อยากให้ใครต้องรู้สึกไม่ดีเลยแล้วผมไม่เคยมีเจตนาที่ไม่ดีจริงๆเพราะฉะนั้น มันคือสำหรับผมผมอยากให้ ทุกคนเอาใจช่วยพวกเรา
อ่า
อืมแสดงว่าเราค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวของแฟนคลับเราพอสมควรเลย
และ
ครับผมเชื่อว่า
ใช่ไหมไบ
เขาเรียกว่าอะไรครับ ไม่รู้สิผมไม่รู้ว่าผมเข้าใจความรักถูกไหมครับเวลาผมรักใครสักคนผมอยากให้เขากินอิ่มนอนหลับมีความสุข
อืม
ถ้า และผู้หญิงคนนี้ทำให้ผมมีความสุขมากเลยครับ
อืมและ
ทุกทุกทุกคำที่ก่อนจะแถลงออกมาทั้งคู่อะไบร์ทต้องผ่านการพูดจากทั้งไบร์ทและเนเน่ด้วยไหมจ๊ะ
ครับที่จริงเราคุยกันครับ
อ่าปล่อย
เราคุยกันผมที่เราคุยกันทุกๆเรื่องครับ
ปล่อยความ
อีกเรื่องอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะ อ่ะตอนนี้ก็คือเป็นพ่อหนุ่มคลั่งรัก100%แล้วนะคุณ
ข้างรักไหม
เป็น part หนึ่งของชีวิตแล้วกัน
อ่า
เออ ยอมรับออกมาซะดีๆ
เนาะ
อ่ะอีก
<laughs>
ไปอีกเรื่องหนึ่งกับเรื่องของสครับ
ครับ
เออ
ที่มีกระแสออกมาในทวิตเรื่องว่าการใช้ลิขสิทธิ์เพลง
ครับครับ อ๋อ ครับผมว่าจริงๆน่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดครับคือว่าคือทาง จริงๆทางตัวผมเองในฐานะศิลปินเราจริงๆงานของผมคือพี่ครับผมจะเล่นเพลงนี้
อ่า
<laughs> แต่ว่า
อ่า
พอเราไปสืบคนแล้วพอเราเห็นเรื่องเราก็ไม่นิ่งนอนใจครับเราไปสืบแล้วเราก็เห็นว่าอ๋อจริงๆทางตัวทีมงานของผมเองทาง partner ผมที่ญี่ปุ่นหรือว่าตัวทางตัวองค์กรที่ทาง partner ของผมไปเขาเรียกว่าอะไรครับใช้บริการในการขออนุญาตเนี่ยทุกคนทำตามขั้นตอนหมดแล้วเรียบร้อยทั้งหมดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ น่าจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรครับ เราขอจากเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วแต่เจ้าของผลงานยังไม่รู้มากกว่าน่าจะเป็นตามขั้นตอน process แหละ ที่พี่เขายังไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็จริงๆเรามีการคุยกันหลังบ้านเรียบร้อยแล้วครับก่อนที่ผมจะออกมาแถลงการทุกอย่างผมได้มีการ inform ทีมผมได้มีการ inform กับทีมของพี่บอลทุกๆอย่างแล้วเพราะฉะนั้นก็คือเราทำตามขั้นตอนทุกอย่างครับแล้วก็เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ
ตอนนี้ถือว่าเข้าใจทั้งสองฝ่ายเนาะ
เข้าใจตรงกันแล้ว
เข้าใจกันดีครับเข้าใจกันดีครับเข้าใจตรงกันครับ
โอเคค่ะขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ insert
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
ยินดีด้วยนะครับคุณไบ
ขอบคุณครับพี่
ร์ท
อ่ะ
ไม่เห็น
อ่ะพี่ไบร์ทค่ะทางนี้ค่ะ